ชาวราศีกรกฎนะครับผม จะเกิดอะไรขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนะครับผม โอเค ข้อความของชาวราศีกรกฎนะครับ ชาวราศีกรกฎครับ คุณได้ Nine of Swords นะฮะ มีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่สำคัญมากๆรอคุณอยู่ ในเดือน ในเดือนพฤศจิกายนครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อยากสนับสนุนช่องหมอปอง สมัครสมาชิก สำหรับสมาชิก คุณจะได้เข้าถึงคอนเทนต์พิเศษสำหรับสมาชิก โพสต์หลังไมค์ของหมอปอง แบชหมอปองท้ายชื่อ อีโมจิน้องหมอปอง ปรึกษาส่วนตัวสแกน คิว อาร์ Code ผมรู้สึกว่าความการตัดสินใจนี้เป็นการตัดสินใจที่คุณรู้ว่าคุณเองต้องตัดสินใจ แต่คุณเอง ลังเลที่จะตัดสินใจหรือเอ้ยอย่าพึ่งไม่เอาบ่ายเบี่ยง ยังรู้สึกว่ายังไม่พร้อม ยังรู้สึก อยากจะได้ข้อมูลอะไรบางอย่าง อยากจะมั่นใจอะไรบางอย่าง ถึงจะตัดสินใจนี้ ผมรู้สึก ในพลังงานนี้แบบนี้นะครับ อืม อ๋อ ชาวราศีกรกฎครับ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าคุณเองกำลังเดินมาถึง เอ่อ จุด จุดสิ้นสุดอะ คือผมจะบอกยังไง มันเหมือน เหมือนคุณเดินมาสิ้นสุดทางเลื่อนอะ ใครเคย ใครเคยไปสนามบินอะ แล้วเดินบนไอ้ walkway ใช่ไหม มันก็จะบอกว่าสิ้นสุดทางเลื่อน เออ เป็นลักษณะนั้น คือเป็นลักษณะที่คุณเองจะต้องแพลนข้างหน้าแล้วว่า เฮ้ย จะเอายังไงต่อกับชีวิต เพราะว่า มันมาถึงจุดสิ้นสุดอะไรบางอย่าง สิ้นสุดเรื่องของความสัมพันธ์ สิ้นสุดเรื่องของการงานของคุณ สิ้นสุดเรื่องของการเงิน ของคุณ เออ เพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ เป็นช่วงที่สำคัญมากๆสำหรับชาวราศีกรกฎเลย เดือน เดือนพฤศจิกายนนะฮะ Queen of Cups โอเค แปลกนะฮะ ไม่แน่ใจทำไมเหมือนกันสำหรับชาวราศีกรกฎนะ ผมรู้ว่าคุณเองรู้ทั้งหมดแล้วว่าอันเนี้ยต้องเกิดขึ้นแน่ๆ แล้ว อันเนี้ยก็คือทางเลือกที่คุณจะเลือก แต่คุณเองไม่ไม่ยังไม่เลือกอ่ะ คือ พยายามยืดเวลา พยายามยืดเวลาการตัดสินใจออกไป ทั้งๆที่รู้ว่าเนี่ยคือจุดสิ้นสุดแล้ว เนี่ยคือสิ้นสุดอะ ไม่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 มีอะไรแล้วมันเหมือนกับ เหมือนยกตัวอย่างเช่นมันเหมือนกับคุณเองเข้าไปอยู่ใน terminal อะเข้าไปอยู่ใน อาคารผู้โดยสารของสนามบินแล้วกัน แล้วคุณไม่ได้ book flight อะ คือเหมือนกับคุณเอง เห็นเครื่องบินที่กำลัง landing แล้วก็ take off เนี่ยฟึบฟึบ แต่คุณเองคุณเองก็เห็นคนอื่นด้วยว่าเฮ้ยคนอื่นเขามีตั๋วหมดแล้ว แต่ตัวคุณเองอ่ะ คุณยังไม่มีตั๋ว คุณยังไม่รู้ว่า คือเอ้ยโทษที คุณมีตั๋วแล้ว แต่คุณไม่ไป <laughs> เออใช่ คุณมีตั๋วแล้วไอ้อย่างเงี้ยหมายถึงคุณมีตั๋วแล้ว แล้วคุณเองก็นั่งนั่งเหม่อนั่งจ้องไอ้ตั๋วเนี้ย แล้วก็ เอาไงดีอะ ไปดีไหมสมมติว่า สมมติว่าไอ้นี่เป็นตั๋วแล้วกัน แล้วก็อันนี้เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ แต่เป็นร้านที่มีบาร์บีคิวนะ rib เป็นซี่โครงอะที่อร่อยมากๆนะ <laughs> ไม่ได้สปอนเซอร์นะ เอออันเนี้ยเหมือนตั๋ว แล้วคุณเองก็มอง อะไรนะ จะต้องไปแล้วเหรอ หรือว่า เออ ไม่อยากไป แบบนั้นอะ ทำไมอะ The Magician The Magician เหมือนกับคุณเองรู้ข้อมูลอะไรบางอย่าง ใน last minute ในแบบนาทีสุดท้ายแล้วมันเหมือนกับ ผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับ โมเมนต์ที่คุณเองกำลังจะเปลี่ยนอะไรสักอย่างในชีวิตของคุณน่ะ หน้าที่การงานความสัมพันธ์ แล้ว คุณเองรู้ว่าต้องเดินหน้า แต่ไม่อยากไม่ไม่อยากจะออกจากไอ้กล่อง ไม่อยากจะออกจาก comfort zone ของคุณน่ะ ซึ่งก็เข้าใจได้นะ <laughs> โอ้โหเพจอะไรนะ Face Palm my god ชาวราศีกรกฎฮะ คุณได้ The Judgment ฟังดีๆ ฟังดีๆเลยชาวราศีกรกฎนะฮะ ฟังดีๆ ถ้าไพ่ใบนี้มาเนี่ย คือนี้อันนี้ขนลุกเลยนะ คือมันหมายถึงอะไรรู้ไหม มันหมายถึงถ้าคุณไม่ตัดสินใจอ่ะ เดี๋ยวจักรวาลจะจัดสรรให้ ไม่ว่าคุณจะชอบมันหรือไม่ก็ตาม หืมขนลุก เออ นะ โอเค ซึ่งจริงๆเกี่ยวกับผมด้วยนะ ผมชอบพูดว่าผมอะราศีเอ่อเมถุนใช่ไหมแต่ว่าผมก็มีดาวใหญ่ๆ เช่น ดาวอาทิตย์ อยู่ในราศีกรกฎแน่นอนครับ ถ้าผมดูแบบ sun sign ผมเป็น Cancer นะอ่ะแต่ไม่เป็นไรอ่ะ แล้วดูสิ มันมาทิ้งบอมไว้พลังงานเนี้ยนะสำหรับชาวราศีกรกฎทิ้งบอมไว้ว่ามีเรื่องใหญ่ที่จะตัดสินใจ แล้วคุณเองต้องตัดสินใจ คุณรู้ว่าต้องตัดสินใจ มันเหมือนกับบอกผมว่าในเรื่องของการเงินของผมอ่ะคุณต้องตัดสินใจ ผมต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่า ผมไม่อยากตัดสินใจ แล้วก็ใช่ถูกเลย ผมไม่อยากตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งคือผมไม่อยาก ไม่อยากขายหุ้นอ่ะ <laughs> เออผมไม่อยากขายหุ้นอ่ะแต่ผมต้องทำอ่ะเป็นลักษณะนั้นแล้วก็มันเหมือนว่าอันเนี้ยใบใบเนี้ยขนลุกเพราะว่าผมรู้สึกว่า เดี๋ยวถ้าไม่ขายอ่ะเดี๋ยวเราจะทำอะไรให้คุณเห็น ก็คือทำอะไรให้ผมเห็น เพราะฉะนั้นมันน่ากลัว <laughs> เอออ่ะ เว้ย สุดยอดฮะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อยากสนับสนุนช่องหมอปอง สมัครสมาชิก สำหรับสมาชิก คุณจะได้เข้าถึงคอนเทนต์พิเศษสำหรับสมาชิก โพสต์หลังไมค์ของหมอปอง แบชหมอปองท้ายชื่อ อีโมจิน้องหมอปอง ปรึกษาส่วนตัวสแกน คิว อาร์ Code